สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องกินก็ได้ขายก็ดี Channel นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ค่ะวันนี้มีเทคนิคการเก็บใบมะกรูดไว้ใช้ได้นานๆนะคะ วันนี้เรามีใบมะกรูดเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะมาบอกเคล็ดลับการเก็บใบมะกรูดค่ะ เราจะฟรีซแข็งนะคะ อุปกรณ์ก็มีกล่องนะคะ กล่องที่มีฝาปิดสนิทนะคะ กระดาษทิชชู่แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ถุงร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลยนะคะ ให้เราเลือกใบมะกรูดที่สวยนะคะ ที่ไม่มีรอยแมงกินนะคะ ที่สาเหตุที่เลือกใบที่สวยที่ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นเชื้อรา เชื้อรามาจากสิ่งที่แมงกัด หรือว่ามีรอยมีจุดต่างๆนะคะ เราใช้ทิชชู่ห่อไว้ค่ะ ทิชชู่นี่จะเป็นตัวดูดความชื้นนะคะ ใส่ไปในถุงร้อน เวลาเราเก็บในถุงร้อน ความชื้นจากใบมะกรูดก็จะออกมา ทิชชู่ก็จะเป็นตัวซับน้ำที่ออกมาจากใบมะกรูดนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เลือกใบมะกรูดให้พอดีกับมื้อที่เราจะทำนะคะ เวลาเราทำกับข้าว เราคิดว่าใช้ประมาณนี้ต่อหนึ่งครั้ง เราก็จะเก็บไว้หนึ่งถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกใบสวยๆถ้าสมมติเราจะต้มอะไรใช้ประมาณนี้ เราก็เก็บแค่นี้นะคะ ต่อหนึ่งครั้งใส่เข้าไปในถุงนะคะ แล้วก็ไล่ลมออกจากถุง นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กระปุกนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ
ยังโหลดไม่ได้เหรอ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาให้สนิท นำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซหรือว่าตู้แช่ก็ได้นะคะ เก็บในอุณหภูมิติดลบนะคะ ใช้ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ